สวัสดีค่ะ เมนูลดไขมันมาอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นเมนูปลาเหมือนเดิมนะคะ ก็จะตำพริกนะคะโขลกรวมกันไปเลยเนาะมีเครื่องแกงนะคะเราก็จะมีพริกนะคะ ทุกคนแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาใส่ในปลานิลของเราแบบนี้เนาะวันนี้จะเป็นเมนูนะคะนึ่งสมุนไพรนะคะ จะคล้ายๆ เมนูไก่บ้านนึ่งสมุนไพรที่แม่ก้อยเคยทำทานนะคะนี่ก็จะมีรสดีนะคะ ผงปรุงรสเนาะมีผงชูรสนะคะ มีน้ำตาล มีน้ำมันหอยมีซอสฝาเขียวนะคะ วันนี้แม่ก้อยใส่แค่นี้นะคะ ทุกคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเรานำไปนึ่งนะคะแล้วก็ใส่ผักเนาะผักก็จะเป็นผักที่ให้ความหอมนะคะ ก็จะมีหอมนะคะ มีผักชีแล้วก็จะมีใบนางรักนะคะ ทุกคนใส่ลงไปเนาะเพิ่มความหอมให้กับตัว นึ่งสมุนไพรของเรานะคะตะไคร้ใบมะกรูดที่เหลือนะคะ ก็หั่นลงไปนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มเติมแบบนี้เลยนะคะคลุกเคล้าน้องให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปใส่ จานนะคะ หรือว่าถ้วยเนาะเพื่อที่จะนำไปนึ่งนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีโรยผักหอมๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเมนูนึ่งๆนะคะ เพราะว่าพ่อเขาตรวจเจอไขมันเนาะก็เลยกินยาลดไขมันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเมนูแบบ ปิ้งย่างเนี่ยคือเขาไม่กินเลยนะคะ ก็จะเป็นเมนูนึ่งอย่างเดียวเนาะแต่บางครั้งนะคะ ที่มีหมูมีเนื้อเหลือในตู้แม่ก็ต้องทำเอาออกมาทำทานนะคะ ทุกคนก็จะกินคนเดียวหรือว่าทำให้ลูกสาวทานนะคะ เพราะว่าพ่อเขาไม่กินแล้วเนาะนี่นะคะ เราก็จะนึ่งประมาณ 20 นาทีก็สุกแล้วนะคะ เพราะว่าปลาสุกง่ายมากๆแล้วจะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ มีประโยชน์ด้วยนะ